พ่อคุณได้พระองค์นี้มายังไงเหรอ
เหรียญหลวงพ่อป้องรุ่นกันภัย รุ่นนี้เนี่ยตำรวจหากันได้ควักเลยนะ ผลิตมาแค่ 99 องค์เท่านั้น พ่อฉันได้เลขที่ 99 เป็นไง ของแรแล้วเนี่ย
โอ้ สาธุ ขอบคุณนะครับพ่อที่ช่วยชีวิตผม คุณ ชื่อจริงพ่อคุณชื่อว่าอะไรเหรอ เวลาผมทำบุญผมจะได้พูดชื่อถูกอะ
พันตำรวจเอกสุวัฒน์ ตำรวจมือปราบที่มีลูกสาวน่ารักที่สุด ฮัลโหลพี่พาว
ฝัน แกอยู่ไหนเนี่ย แกรีบมาเลยนะ มาคุยกับแม่เลย
ได้เดี๋ยวฝันรีบกลับไปนะ นาย เดี๋ยวฉันขอไปเคลียร์กับแม่ก่อนนะเดี๋ยวฉันมา
ตะวัน ตะวันลุก เฮ้ยหยุดหยุดนะ
ตำรวจผู้เสียชีวิต พันตำรวจเอกสุวัฒน์ วัชวงศ์ แต่นามสกุลพาฝันเจริญสุขโสพลนี่ ฮัลโหลยศ ฉันส่งรูปภาพไปในไลน์ ฝากเช็คให้หน่อยซิว่าแกรู้จักรุ่นนี้ไหม
โอเค เดี๋ยวฉันขอดูก่อน นี่หลวงพ่อป้องรุ่นกันภัยปี 20 ว่าแต่ทำไมแกส่งพระเหรียญที่มีรอยบุบแบบนี้มาวะ พระเนี่ยไปโดนอะไรมา
แกไม่ต้องรู้หรอก ฉันฝากเช็คหน่อยว่าแกรู้จักคนที่เป็นเจ้าของพระรุ่นนี้ไหมเบอร์ 99 ว่าเขาเป็นใคร
เมื่อกี้นายพูดอะไรอ่ะ นายอยากให้ฉันกลับบ้านไปจริงๆเหรอ
ผมไม่ได้อยากให้คุณไป ผมแค่คิดว่าถ้าคุณกับพี่พราวกลับบ้านไปก่อนแม่คุณก็จะได้สบายใจ เราแค่หาทางกลับมาดีกว่า
แล้วถ้าแม่ไม่ปล่อยฉันกลับมา
ผมจะหาทางช่วยคุณเอง และอีกอย่าง ผมขอดูรูปพ่อคุณหน่อยได้ไหม
รูปพ่อ แต่ ฉันไม่มีรูปพ่อในโทรศัพท์เครื่องนี้เลยดิ รูปพ่อส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพหมดเลยอะ
มันยากมากเลยนะ พระเนี่ยมันผ่านมือหลายคนมากถ้าอยู่ในตลาดเนี่ยในสนามพระถ้าพระไม่ส่งประกวดเนี่ยไม่มีทางรู้หรอกว่าใครเป็นเจ้าของ
เอาเหรอ
นี่แล้วแกอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของพระองค์นี้ทำไมวะ
ไม่มีอะไรหรอกขอบใจมาก งั้นคุณจะว่าอะไรไหมถ้าผมจะไปกรุงเทพด้วย
ไปทำไมอ่ะ
ก็ ผมได้ยินว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ เป็นวันครบรอบวันตายของท่าน ผมอยากไปไหว้ท่าน คุณช่วยขอแม่คุณหน่อยได้ไหม
อยากทำบุญให้พ่อฉันเข้าใจนะ แต่ทำไมนายถึงต้องตามไปถึงกรุงเทพด้วยอ่ะ นายมีอะไรหรือเปล่า
พ่อคุณเหมือนให้ชีวิตใหม่ผมเลยนะ เหตุผลแค่นี้ก็มากพอแล้ว
ไว้ฉันจะขอแม่ให้ละกัน แต่ฉันไม่รับปากนะ
เดี๋ยวพี่ช่วยดีกว่านะข้างในนี้
ไม่เป็นไรค่ะพี่สันติเดี๋ยวพาวทำเองค่ะพี่สันติเป็นแขกร้อนทั้งกิ่งเดียวก็พอ
โอเค
นายสายฟ้า ปกติแม่ฉันไม่ได้ชวนใครมากินข้าวง่ายๆนะเนี่ยแต่ฉันว่านะแม่ฉันต้องอยากขอบคุณนายมากแน่ๆที่ช่วยจับโจรแล้วก็เอาโกรธของพ่อฉันคืนมา นายสายฟ้า ดูอะไรอยู่อะ
อ๋อสงสัยดูรูปครูพาฝันตอนสาวๆมั้งครับ
ตอนนี้ฝันก็สาวอยู่นะคะ
เออจริงขอโทษด้วย คุณโชค กำลังหารูปพ่อครูพาฝันอยู่ใช่ไหม
ครับ
ทำอะไรระวังหน่อยนะ เราก็ยิ่งสงสัย
อ้าวแม่หายไปไหนมาตั้งนานเนี่ยชวนแขกมากินข้าวแท้ๆ
อ๋อพอดีไปเก็บอัฐิพ่อแกไว้ในห้องน่ะ เห็นรูปพ่อแกรกไปหมดสกปรกฝุ่นขึ้นก็เลยทนไม่ไหวต้องเช็ดน่ะ ทานได้เลยนะคะร้านนี้ที่สั่งมาให้อ่ะเป็นร้านที่อร่อยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครูใหญ่คะ ระบบราชการเนี่ยถ้าเกิดว่าจะลาออกเนี่ยขั้นตอนยุ่งยากไหมคะ
แม่ นี่ยังไม่เปลี่ยนใจอีกเหรอ
เรื่องสายฟ้าที่ช่วยไว้น่ะคนละเรื่องกัน ส่วนเรื่องแกสองคนต้องกลับกรุงเทพเนี่ย แม่ไม่มีวันเปลี่ยนใจ ครูใหญ่เข้าใจนะคะ
ครับผมเข้าใจครับ คือถ้าผมเป็นคุณแม่แล้วลูกสาวต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็เป็นห่วงเหมือนกันครับ
ดีค่ะ
แต่ผมอยากยืนยันเรื่องหนึ่งนะครับตั้งแต่ผมเป็นครูใหญ่มาเนี่ย เรื่องแบบนี้เพิ่งเคยเกิดขึ้นครั้งแรก
แม่แล้วชาวบ้านที่นี่นะเขาน่ารักมากแถมยังใจดีอีก ถ้าแม่อยู่ต่ออีกนิดเดียวนะฝันรับรองเลยว่าแม่ต้องรักบ้านโคกปังแบบที่พวกเรารักแน่นอน
กินกิน
มาถึงข่าวใหญ่ที่คนไทยทั้งประเทศ รอดูความคืบหน้ากันอยู่นะครับ หลังจากที่เสี่ยอิทธิบุญณรงค์ครับถูกจับมามากกว่า 1 สัปดาห์ ยิ่งขุดยิ่งเจอต้องใช้คำนี้ครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปเจอว่าเสี่ยอิทธิมีส่วนพัวพันและเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาอีกหลายธุรกิจมากๆจำได้ไหมเมื่อ 2 ปีก่อน คดีบุกทลายบ่อนใหญ่ที่ปทุมธานี
จำได้ค่ะ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มากเจ้าของคือเสี่ยชูชัยใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นมันบ่อนที่พ่อโดนยิงนี่
แต่ว่าล่าสุดคดีนี้สอบพลิกแล้วครับ เจ้าหน้าที่ไปพบว่าคุณชูชัยเป็นเพียงแค่นอมินีครับ แต่เจ้าของบ่อนตัวจริงคือเสี่ยอิทธิ และที่สำคัญถ้าจำกันได้ เหตุการณ์บุกทลายบ่อนที่ปทุมธานีเมื่อ 2 ปีนั้น มีตำรวจน้ำดีเสียชีวิตไป1นายนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้อีกด้วยครับ
บางทีการรื้อคดีกลับขึ้นมาทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้เราได้เจออะไรใหม่ ๆ ที่ไม่คาดคิดอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ซึ่งทีมข่าวช่องวันของเราก็จะเกาะติดคดีนี้อย่าง
แม่
แล้วตำรวจจะจับคนร้ายได้ไหม นี่ผ่านมา2 ปีแล้ว คดียังไม่คืบหน้าเลย ไม่เห็นจะจับตัวคนร้ายได้สักที
แม่ เพราะว่าปล่อยวางเถอะนะแม่ ยังไงพ่อก็ไปสบายแล้วนะแม่
ไม่ พ่อแกสองคนเป็นคนดี แม่ไม่ปล่อยให้พ่อแกตายฟรี พ่อแกต้องได้รับความยุติธรรมสิ
ผมขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ
แม่ แม่ไม่ต้องร้องนะ
แม่คิดถึงพ่อ ขอโทษนะคะที่ทำให้เสียบรรยากาศ
ไม่เป็นไรครับ
สายฟ้าไปเข้าห้องน้ำตั้งนานยังไม่กลับมาอีก
บอกใจว่ายังไหวไม่หมดกำลังใจหรอกนะก็ใจมันสู้สันดอกว่าสิหยุดสิยอมได้จังใดบอกใจว่าอย่าท้อไปต่อให้สุดใจล้มแล้วกันลุกขึ้นมาใหม่บ่ยอมแพ้ใจ เจ้าของ บอกใจว่ายังไหวไม่หมดกำลังใจหรอกนะก็ใจมันสู้สันดอกว่า